สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีธนู หรือถ้าใครทราบลัคนาสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อาจารย์เป็นตัวแทนนะคะ สับไพ่เพื่อเปิดพลังงานดวงชาวธนูคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกของชาวธนูคนมีคู่ค่ะ คุณได้ไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่หกไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่แห่งความสำเร็จไพ่วิกตอรี่นะคะ แล้วก็ไพ่พลังงานหกถ้วยอีกหกไม้หกถ้วยแปลว่าจะ ปรับความเข้าใจกันถ้ามีปัญหาอยู่นะ ใครบางคนกำลังเดินทางมาเจอท่านนะ อืม นัดเจอกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาคนน่าจะอยู่ ทางไกลไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้เจอกันแบบนั้น หรือแม้กระทั่งถ้าท่านอยู่ไม่ไกลกันก็แปลเจอตัวกันเป็นๆเลยนะ แต่อยู่ไกลบางครั้งเนี่ยอาจจะแปลว่าอ่านัดมาเจอเดือนโน้นเดือนนี้หรือ อ่า นัดเพื่อที่จะวิดีโอคอลคุยกันอย่างนั้นก็ได้นะคะ มันก็แปลได้หลายอย่างนะคะ คำว่าการติดต่อคอนแทคก็คือสองไม้เท้าหกถ้วย หกไม้เนี่ยเป็นพลังงานของการสื่อสารนะคะ การที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนั่นแหละนะคะ ไพ่ Page Pentacle การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะคะแปดเหรียญเป็นพลังงานแห่งความสำเร็จนะในสิ่งที่ไม่ว่าจะคุณกับเขาได้ทุ่มเท ได้ทุ่มเทในแง่ของความคิดความรู้สึกการทุ่มเทในเรื่องการเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้ ทุ่มเทในการที่พยายามที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน ซึ่งสิ่งนั้นมันเกิดความสำเร็จเกิดขึ้น การพูดคุยกันมานาน บางท่านพูดคุยกันมานานยังไม่เคยเจอตัว ถ้าอยู่คนละประเทศอย่างเงี้ยท่านจะได้เจอตัวกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอ่าก็จะต้องมีการนัดเจอกันแล้วล่ะ อ่าดูเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวธนูค่ะ ตัวเขาเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ เป็นไพ่ สิบไม้เท้า มันแปลว่าเขารู้สึกแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร เหงา เออ เหงา อยากเจอท่าน อยากที่จะ เอ่อ มีความรู้สึกแบบ มีใครสักคนได้เข้าใจเขาผูกพัน สวมกอดอะไรประมาณนี้นะ อยากได้รับไออุ่นรักจากท่านก็ได้นะ แปดไม้นะคะ Wheel of Fortune อยากเป็นครอบครัวกับท่าน ถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวกันนะ ก็แปลว่าอยากได้ใครสักคนที่ ที่จะอยู่เคียงข้างเขา ดูแลกันและกัน เป็นครอบครัวที่ดีที่มีความสุข ไพ่ The Fool เขาจะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยวอีกต่อไปนะเออเขาเป็นคนที่ถ้า ปกติอาจจะเป็นคน เอ่อ เขาเรียกว่า The Fool ไม่ชอบการบังคับนะ จริงๆลึกๆก็แฝงอยู่นะ แต่นั่นแหละ เวลาเขารักใครสักคน เขาก็พร้อมที่จะ เอ่อ เหมือนกับทิ้งพื้นที่ส่วนตัวเพื่อที่จะไปผูกพันกับสิ่งที่เขารักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือคนคนนี้จะยอม จะยอมที่จะทุ่มเททั้งหมดของหัวใจเพื่อชาวธนู นะคะ ถึงแม้จะเคยเป็นคน เขาเรียกว่าอะไร สังคมเยอะก็ได้ The Fool เป็นคนที่ไม่จริงจังกับอะไร แต่ตอนนี้เขาต้องการจริงจังกับท่านแล้วอ่ะ เอ่อ จริงจังมากๆ ไม่งั้นไม่ขึ้นหมายเลขสิบ Wheel of Fortune นะ สิบไม้เท้าด้วยนะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ มันคือความรัก อาจารย์จะบอกบอกเสมอไพ่สิบไม้มันมากกว่าความรักอีกนะ มันคือความผูกพันนะ โอเค สรุปอ้าว มี Devil นี่ความรักแบบรุนแรงนะ แบบรักมากหึงมากนะเนี่ย อืม ไพ่ Death นี่ อ่า เดี๋ยวดูไพ่ขยายก่อนว่าเรื่องอะไร โอเคเลย บอกเลยว่าคนคนนี้อาจารย์มองนะ รักแรงหึงแรง นะ ถ้า ถ้าเหมือนกับ อืม ได้ตกลงปรงใจเป็นคนของเขาแล้ว คุณนอกใจไม่ได้เลยนะ คุณแค่นอกใจแค่ไม่ใช่ทางกายภาพร่างกาย แค่นอกใจในแง่ของคำพูดก็ไม่ได้แล้วนะ <laughs> เผื่อใจไว้หน่อยนะคะ ว่าคุณจะโดนกดดันอย่าง อย่าง อย่างมากนะ แต่ก็มีความสุขแหละไพ่หนึ่งถ้วย ก็จะแปลอย่างนี้กันแล้วกันนะคะ ว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างรัก รักมากหึงมากก็ได้นะคะ ถ้าเขารักใครเขาถวายจิตถวายใจถวายชีวิตก็ว่าได้เลยนะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่บูชาความรัก มันก็ดีอย่างค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้สัมผัส พลังงานความรักที่ยิ่งใหญ่จากคนที่แบบ รักแบบหัวปักหัวปั๊มนั่นแหละ อาจารย์มองคุณจะเจอคนที่รักคุณแท้ รักคุณแบบยอม ยอมอะไร ยอมตายเพื่อคุณได้อะไรอย่างนั้นเลยนะ ถ้าปุ๊บแปลแรงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อ่า เขาเสียสละเพื่อคุณมากมายอะไรประมาณนี้นะ โอเค เป็นสิ่งที่ดีมากๆล่ะค่ะ อย่างน้อยเราก็เจอรักแท้ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ขอไพ่คนโสดบ้าง คนโสดชาวธนูค่ะ สิบไม้ขึ้นมาอีกแล้ว พลังงานความผูกพัน ไพ่เจ็ดเหรียญ อ่า อดีตคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิบไม้ <laughs> คืออาจจะรักใครแบบทุ่มเทมาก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 มายมาก่อนเนาะ ชาวธนู แต่สิ่งที่คุณทุ่มเทไปเนี่ย อาจารย์มองว่ามันไม่ได้สมหวังหรอก แต่ในที่สุดแล้ว คุณกำลังที่จะตัดสินใจที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเด็กไม้นะคะเจ็ดเหรียญกับ อนาคตที่คุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าคุณมองว่าเฮ้ยมันมีอนาคตได้มันมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นได้ไม่ใช่สิ่งเก่าๆแล้วมันไม่ตอบโจทย์แล้วจะหยุดตัวเองอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยมันไม่ใช่ฉันมันไม่ใช่ผมนะอะไรประมาณนี้นะคนโสดชาวธนูเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าดีอย่างน้อยคนเราก็ไม่ได้จมปักกับอดีตที่ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นชาวธนูคุณจะเจอใครสักคนที่เข้ามาที่พร้อมที่จะบอกรักคุณพร้อมที่ จะเดินไปกับคุณเปิดตัวคุณประมาณนั้นไพ่เอ็มเพสนะคะ ยกย่องให้เกียรติเป็นสิ่งที่ คู่ควรเป็นที่จะรักอ่ะเออความรักใหม่ๆเป็นสิ่งที่สดใสแน่นอนนะคะไม่ว่าท่านจะเจอ ชาวราศี อืมเดี๋ยวนะคะ ราศีเมถุนอย่างนี้ก็ได้นะอ่า Lover นะเป็นราศีเมถุนหรือเป็นพลังงาน ชาวธาตุลมนะธาตุธาตุไฟธาตุดินก็เป็นได้ทุกอย่างนะคะอาจารย์บอกงั้นดีกว่าเนาะโอเคเรามาดูไพ่คำแนะนำจากพลังงานไพ่นางฟ้า Romance Angel ค่ะ อ่าไพ่ engagement อ่า give your relationship a chance ไพ่จะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะคนเราโอกาสมันต้องเข้ามานะโอกาสแห่งความรักความสัมพันธ์ที่มันประทับใจที่มันมี passion ที่ อยากอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันอยากมั่นหมายแต่งงานอยากบอกรักอยากจะบอกว่าคุณเท่านั้นคือคนที่คู่ควรนั่นแหละจงรับรักกับคนที่เขาให้ความรักกับเราให้โอกาสกับเราอย่าปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดมือนะคะขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ